สวัสดีค่ะคุณผู้ชมของ Channel Techyladygogo Plays ทุกคนนะคะ วันนี้โกโก้มาลองแอปใหม่ ชื่อแอปว่า Network Speed Test บน Windows สิบ นะคะ ตอนนี้โกโก้ใช้อินเทอร์เน็ตของ True นะคะ True Internet เป็นแบบเคเบิลเข้ามาที่บ้านนะ เป็นโปรโมชั่นสุขคูณสามนะคะ ก็มีทั้งอินเทอร์เน็ตบ้าน มี True Vision ให้คุณแม่ดูฟรี แล้วก็ใช้มือถือ True ไปด้วยนะคะ ก็จ่ายเดือนหนึ่งประมาณแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไม่รวมภาษีนะคะ โอเค เราจะมาเริ่ม test กันว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านของโกโก้นะคะ ความเร็วเท่าไหร่นะคะ อันนี้ต่อด้วยสายแลนนะคะ เริ่มเลย อ้าว <laughs> เอาใหม่ ตึ๊ก Network Delay แปดสิบเก้า millisec นะคะ Speed ขาดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เมกะบิต per sec ขาอัปโหลดได้ที่ประมาณ สอง เมกะบิตนะคะ มาดูด้านขวาประวัติก็คือความเร็วแต่ละช่วงเวลาแต่ละวันมันไม่เท่ากันน่ะนะ ก็ delay ก็อยู่ที่ประมาณนี้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บางทีก็ไปถึงร้อยกว่าเลยนะคะ ดาวน์โหลดบางทีได้ถึง ห้าสิบ เมกเลยนะ แต่ว่าเฉลี่ยก็คือประมาณ สามสิบ เมกนะคะ อัปโหลดประมาณ สอง เมกหรือ สาม เมก อ่ะ มาลองอีกทีดีกว่า อ่า โอเค คราวนี้ Network Delay เจ็ดสิบเอ็ด millisec นะคะ download speed คราวนี้พุ่งเลยนะ เกือบเกือบนะห้าสิบ เมก ขาดาวน์โหลด ห้าสิบ เมก อ่ะ เฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสาม เมกะบิต per sec นะคะ ขาอัปโหลดคราวนี้อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เมกะบิต นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็พอที่จะเล่นเกมกับเขาได้อยู่เหมือนกัน ขาอัปโหลดอาจจะน้อยไปนิดนึง เวลา เวลา live stream อาจจะไม่พอนะคะ คุณผู้ชมใช้อินเทอร์เน็ตบ้านอะไรอยู่คะ แล้วก็คุณผู้ชมคิดว่า Speed Test ของ True Internet ที่ Gogo Test วันนี้โอเคไหม แนะนำเน็ตบ้านแบบไหนที่แบบจะมาเล่นเกมได้ไวๆนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์กันข้างใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วพบกับ Techyladygogo ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ